ทีนี้วันนี้ค่ะเน่ก็เลยว่าเดี๋ยวเน่จะมาแนะนำ Debic Whipped Dairy Cream นะคะขวดนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเน่ก็จะมาแนะนำ product ใหม่ๆเลยค่ะในสมัยนี้นะคะการทำวิปครีมเนี่ยค่ะจะเป็นส่วนที่ช่วยทำให้เมนูกาแฟหรือว่าเมนูเครื่องดื่มของเราอะค่ะดูน่าสนใจมากขึ้นใช่ไหมคะดูเพิ่มมูลค่าทีนี้วันนี้ค่ะเน่ก็เลยว่าเดี๋ยวเน่จะมาแนะนำ product ใหม่นะคะนั่นก็คือ Debic Whipped Dairy Cream นะคะขวดนี้เลยค่ะสำหรับ Debic Whipped Dairy Cream ขวดนี้นะคะถ้าเป็นภาษาไทยนะคะเราเรียกกันง่ายๆเลยก็ได้นะคะว่า Debic วิปครีมแบบสเปรย์กระป๋องค่ะเขาเป็นแบรนด์แรกนะคะที่มีนวัตกรรมในเรื่องของก้านบีบค่ะซึ่งก้านบีบของเขาเนี่ยจะเป็นก้านบีบที่เรียกว่าบีบง่ายค่ะกดแค่แบบปลายนิ้วนะคะเดี๋ยววิปครีมจะไหลออกมาแบบเป็นทรงสวยงามฟูๆง่ายๆเลยค่ะไม่ต้องมีทักษะไม่ต้องแบบว่ามีความรู้อะไรในเรื่องของวิปครีมเลยนะคะคือแค่เขย่าแล้วก็คว่ำขวดแล้วก็บีบออกมาได้เลยเดี๋ยวนี้จะมาทำให้ดูนะคะที่สำคัญค่ะเขาเป็นแบรนด์เดียวเลยนะคะที่เราจะสามารถถอดหัววิปครีมออกมาล้างทำความสะอาดกันได้แบบง่ายๆเพราะฉะนั้นค่ะปัญหาในเรื่องการอุดตันของวิปครีมนะคะจะหมดไปแล้วค่ะเดี๋ยวนี้จะมาทำให้ดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะกับ Debic Whipped Dairy Cream ค่ะเดี๋ยวเน่จะมาลองบีบให้ดูก่อนค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ในเมนูต่างๆทั้งร้อนทั้งเย็นทั้งปั่นเลยนะคะตอนนี้นะคะเดี๋ยวนี้ก็จะมาทดลองค่ะเดี๋ยวเราจะมาบีบวิปครีมกันนะคะจาก Debic Whipped Dairy Cream ค่ะสำหรับ Debic วิปครีมนะคะเวลาที่เราเริ่มใช้งานค่ะเราสามารถที่จะดึงจุกของเขาฝาของเขาออกมาได้เลยนะคะพอนี้พอเวลาที่เราเปิดจุกออกมานะคะให้เรานะคะเปิดฝาตรงนี้ขึ้นมาค่ะดันฝาเปิดเขาขึ้นมานะคะนี่ค่ะเราจะเห็นตรงนี้เนี่ยเขาจะมีคำว่า push เห็นไหมคะคำว่า push นะคะเราแค่ผลักเขาเข้ามาแค่นี้ค่ะนี่นะคะก็คือ push ก็คือผลักเข้ามาค่ะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ปิดเขาลงไปเนี่ยค่ะ แค่นี้เองค่ะแล้วเราก็เขย่านะคะเขย่าสามครั้งพอค่ะเอานะหนึ่ง สอง สาม สามครั้งนะคะเสร็จแล้วค่ะให้เราคว่ำขวดลงค่ะคว่ำลงเก้าสิบองศาแบบนี้นะคะเราจะใช้แค่ปลายนิ้วนะคะกดเขาลงไปเบาๆแค่นี้เองค่ะดูนะคะเอาเลยค่ะ เป็นไงคะ ออกมา ง่ายๆเลยเห็นไหมคะเราก็ได้วิปครีมมาแบบง่ายมากๆเลยค่ะอ่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวเน่ขออนุญาตนะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมวิปครีมเขานิดนึงค่ะ นี่มีความฟูมากๆเลย อืม จะบอกว่า Debic Whipped Dairy Cream เนี่ยค่ะเขาจะมีความเนื้อครีมเนี่ยที่ฟูนุ่ม แล้วก็มีรสหวานเบาๆ หอมนม เฮ้ย อร่อยเลยอะโอเคค่ะ ทีนี้นะคะ พอเราได้วิปครีมที่อร่อยๆแบบนี้ มีความฟูนุ่มเนื้อเนียนแบบนี้ค่ะ ที่เวลาที่เราจะมาใส่ในเมนูร้อนเย็นปั่นนะคะ ก็ง่ายๆแล้วค่ะ เดี๋ยวเน่จะมาทดลองใส่ให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากเมนูโกโก้ร้อนแล้วกันค่ะ อันนี้นะคะเน่ก็ทำเมนูโกโก้ร้อนมานะคะ เวลาที่เราทำโกโก้ร้อนค่ะ เราก็สามารถที่จะบีบวิปครีมนะคะ ลงไปได้ง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ เอานะ อย่าลืมนะเราแค่คว่ำขวดลงไปเท่านี้เองค่ะ เห็นไหมคะ ลงไป เก้าสิบ องศาแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็บีบเลยนะคะ บีบตรงนี้ค่ะ ง่ายๆเลย อ่ะ เดี๋ยวเน่บีบแล้วนะ นี่ค่ะ เป็นไงคะ โกโก้ร้อนของเราเพิ่มมูลค่าขึ้นมาทันทีทันใดเห็นไหมคะ ง่ายเนาะ อ่ะ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเน่จะมาลองทำเมนูเย็นกันบ้างค่ะ ถ้าเป็นเมนูเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็น กาแฟเย็นละกันเนาะ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาทำเมนูกาแฟเย็นกันค่ะ ตอนนี้นะคะเน่ก็ทำเมนูกาแฟเย็นมาเรียบร้อยนะคะ เราอยากจะเพิ่มมูลค่าให้เครื่องดื่มค่ะ เราก็หยิบมาเลยค่ะ Debic Whipped Dairy Cream นะคะ เห็นไหมคะ อ่ะ เขย่าสามที เสร็จแล้วก็คว่ำลงนะคะ แล้วเราก็จัดการบีบเลยค่ะ เห็นไหมคะ เน่แค่กดแค่นี้เองค่ะ คือ จะบอกว่าปกติถ้าดูจากหลายๆคลิปนะคะ จะเห็นเลยว่าเน่เนี่ยเป็นคนที่บีบวิปครีมไม่สวย แต่ว่าเวลาที่เน่ใช้ตัว Debic วิปครีมเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่าคือแค่บีบมาก็ได้แล้วอ่ะ เออ มันง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็สวยด้วยเห็นไหม ไม่ต้องอายเขาแล้วค่ะทีนี้ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวมีเมนูร้อน มีเมนูเย็นแล้ว เดี๋ยวเน่จะมาทำเมนูปั่นให้ดูกันบ้างค่ะ โอเค เน่ก็ไปทำมัทฉะปั่นมาเรียบร้อยนะคะอ่าสำหรับมัทฉะปั่นค่ะ ก็หลายๆคนเวลาที่เราทำเมนูปั่นนะคะ เราก็จะชอบมีความที่แบบว่าได้ตักและเลียดวิปครีมไปด้วยนะคะ ก็มาเลยค่ะอ่ามัทฉะปั่นนะคะ พอเวลาที่เรามี Debic Whipped Dairy Cream ค่ะ เราก็บีบใส่ได้เลยง่ายๆเลยค่ะ อย่าลืมนะ ฟูนุ่มนะคะ แล้วก็บีบง่ายๆแค่ปลายนิ้วค่ะ เอานะคะหนึ่ง สอง สามค่ะ เสร็จแล้วนี่นะคะ จับคว่ำลงค่ะ พอคว่ำลงเสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็บีบเลยนะคะ เห็นไหมคะ คือ คือเขาบีบง่ายมากๆอ่ะ ดูดิ แบบ โอ้ยชีวิตนี้จะดีขึ้นอีกเยอะเลยนะคะเนี่ย คือแบบว่ามีตัว Debic วิปครีมที่มาช่วยให้เราอะค่ะ บีบวิปได้ง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ก็จะมีอีกปัญหาหนึ่งนะคะ ซึ่งเน่เชื่อว่าหลายๆท่านนะคะ จะมองว่าเป็นปัญหาเลย นั่นคือเรื่องของการทำความสะอาดตัวหัวบีบวิปครีมค่ะ เพราะว่าหลายๆครั้งอะค่ะ ในเรื่องของวิปครีมที่มันอุดตันตรงหัวบีบอะค่ะ อันนี้เราถอดมาทำความสะอาดยากใช่ไหมคะ ทีนี้ Debic Whipped Dairy Cream เนี่ยค่ะเขาก็มาแก้ปัญหาให้เราตรงจุดนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะถอดหัวเขาออกมาทำความสะอาดง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ วิธีการนะคะก็คือให้เราเนี่ยค่ะจับหัวตรงนี้นะคะ หัวบีบเขาเนี่ยค่ะพอจับไว้นะคะเราก็หมุนค่ะพอเราหมุนแล้วเราก็ดึงออกมานะคะเขาจะมีล็อกตัวนี้อยู่เห็นไหมคะเนี่ยค่ะก็คือจะเป็นตัวล็อก ซึ่งมันทำให้เราสามารถถอดออกมาง่ายๆเลยพอเวลาที่เราถอดออกมาเสร็จเรียบร้อยค่ะเราก็เอาตัวหัววิปครีมเนี่ยค่ะเอาไปล้างน้ำได้เลยนะคะ แล้วก็เวลาวิธีการล้างนะคะเราก็แค่เปิดน้ำค่ะเห็นไหมคะแค่นี้ เรียบร้อยค่ะสะอาด หลังจากที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะก็คือเราสามารถที่จะแบบเช็ดแล้วก็ใส่กลับเข้าไปได้เลยค่ะหรือถ้าใครมีน้ำอุ่นนะคะก็ล้างผ่านน้ำอุ่นได้ค่ะก็จะทำให้ตัวคราบไขมันเนี่ยยิ่งออกง่ายเข้าไปใหญ่เลยค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็มาใส่คืนได้เลยค่ะเห็นไหมคะเขาจะมีล็อกเราก็ใส่เข้าไปค่ะปึ้งแล้วเราก็หมุนแค่นี้ค่ะเสร็จละเห็นไหมคะก็ไม่ออกละแล้วเวลาที่เราใช้งานก็เหมือนเดิมค่ะก็คือสามครั้งนะคะแล้วก็คว่ำลงแล้วก็บีบได้เลยเห็นไหมคะอันนี้นะคะก็เป็นนวัตกรรมของ Debic Whipped Dairy Cream เลยนะคะที่ทำให้เราอ่ะสามารถใช้งานง่ายๆเลยค่ะคือหนึ่งนอกจากจะบีบวิปครีมง่ายๆด้วยปลายนิ้วแล้วเนี่ยค่ะยังสามารถที่จะถอดหัววิปครีมอะค่ะออกไปล้างทำความสะอาดง่ายๆอีกนะคะคือเห็นไหมคะว่าจากนี้ไปอะค่ะมันกลายเป็นว่าเราสามารถจะทำวิปครีมกันง่ายๆแล้วค่ะไม่ต้องกังวลว่าแบบเอ้ยจะต้องเขย่าเท่าไหร่จะเก็บยังไงเพราะว่า Debic Whipped Dairy Cream นะคะเขาสามารถเก็บในตู้เย็นปกติได้เลยนะคะอุณหภูมิความเย็นประมาณ สองถึงเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะได้แล้วนะคะคำเตือนนะคะอย่าเอาไปแช่แข็งนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าเราเอาเขาไปแช่แข็งอะค่ะด้วยความที่ว่าเขาเนี่ยทำจากนมแท้ๆนะคะถ้าไปแช่แข็งอะค่ะเดี๋ยวตัวนมหรือว่าตัวเนื้อวิปครีมของเขาอะค่ะมันจะเสียสภาพนะคะก็จะทำให้ไม่เกิดวิปครีมที่สวยงามได้เพราะฉะนั้นห้ามแช่แข็งนะคะเอาไปแช่เย็นปกติได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเนี่ยก็มาแชร์ให้นะคะกับ Debic Whipped Dairy Cream ค่ะ Debic Whipped Dairy Cream นี่เป็นวิปครีมแบบสเปรย์กระป๋องซึ่งเป็น Dairy Cream แท้นะคะจากยุโรปค่ะแล้วก็เป็นวิปครีมที่บีบง่ายนะคะแค่ปลายนิ้วค่ะออกมาได้ทรงของวิปครีมที่สวยงามมีความฟูมีความนุ่มนะคะรสชาติก็อร่อยค่ะแล้วก็บีบง่ายๆนะคะแค่เขย่าสามครั้งเองค่ะแล้วก็คว่ำลงแล้วก็บีบแค่ปลายนิ้วเท่านี้นะคะเห็นไหมคะคือแบบมันง่ายมากๆนะคะจากนี้ไปอะค่ะการใช้วิปครีมของเราจะเปลี่ยนไปกันแล้วนะคะเพราะว่า Debic วิปครีมเขามาตอบโจทย์ให้กับเราแบบดีมากๆเลยค่ะก็ที่สำคัญนะคะเขามีขนาดที่ใหญ่มากเลยนะคะขวดหนึ่งเนี่ยเจ็ดร้อยมิลลิลิตรค่ะราคาก็ไม่แพงเลยนะคะเพราะฉะนั้นคือมีความคุ้มค่าสุดๆค่ะก็ถ้าหากว่าท่านไหนสนใจนะคะ Debic Whipped Dairy Cream ค่ะเขามีจำหน่ายแล้วนะคะที่แมคโครค่ะหรือว่าร้านจำหน่ายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไปนะคะไปลองหาซื้อกันมาดูค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเน่ก็มาแชร์ให้แล้วนะคะ ถ้าหากว่ามีประโยชน์นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะ อยากจะให้ได้มาแชร์คลิปแบบไหนก็แนะนำกันเข้ามานะคะ หรือว่าอยากจะให้มาแชร์ความรู้ยังไงก็บอกมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆ แล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะกับ Debic Whipped Dairy Cream ค่ะ ไปหาซื้อกันได้นะคะที่แมคโครแล้วก็ร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วๆไปค่ะ ดีมากๆเลยค่ะอันนี้แนะนำค่ะ ขอบคุณมากที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ